สวัสดีครับกลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองนะฮะแน่นอนที่สุดมาเจอผมมาเจอรถเข้าใหม่นะครับวันนี้ก็จัดมาให้อีกแล้วนะครับสำหรับรถครอบครัว7ที่นั่งนะครับ นี่เลยนะครับ Toyota Fortuner Legender นะครับตัวนี้จะเป็นตัว 2.8 นะครับ 2.8 Legender ขับ2 ออโต้นะฮะปี 22-23 เลขไมล์ 40,000 กว่าโลนะฮะรุ่นนี้บอกได้เลยว่า ให้ไวนะครับนะใครที่หาอยู่นะครับให้ไวเลยนะครับมาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับ มาไวไปไวมากนะครับในส่วนของตัวรถนะครับ มาไวไปไวจริงๆนะครับถ้าสนใจยังไงนะฮะโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมไปนี้ได้เลยนะครับ อ่ะนะฮะคันนี้เปิดตัวป้ายแดงอยู่ประมาณ1.6 ล้าน 1.7 ล้านเลยนะครับตอนนี้นะครับเหลือเพียง 1,279,000 นะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับผ่อนก็จะอยู่ประมาณ 20,000 นิดๆนะครับนะรถสวยไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะการันตีบอดี้โครงสร้างเลยนะฮะลูกค้านะครับนะเป็นรถบ้านด้วยนะครับเข้ามาใหม่นะครับใครสนใจก็โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปชมนะฮะในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว Legender คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันเลยกับเจ้าตัว Legender คันนี้นะครับ 1,279,000 นะครับอ่ะ มาดูกันเลยนะครับคันนี้นะครับก็ได้เป็นตัวโฉม Minor Change นะฮะก็จะดูดุดันนะครับ ดุดันทันสมัยมาพร้อมไฟหน้านะครับที่เป็นนะครับ projector lens นะครับแบบนี้ นะฮะเห็นไหมมีไฟ Daytime Running Light กระจังหน้านะครับ จะได้เป็นกระจังหน้า2ชั้นแบบนี้นะครับมาพร้อมโลโก้ที่เป็นนะครับ Fortuner นะครับตัวนี้จะเป็นนะฮะ ถ้าเป็น 2.8 จะเป็นแบบนี้นะครับวิ่งวิ่งอย่างนี้จะมีเรดาร์ Adaptive Cruise Control นะครับนะถ้าเป็น 2.4 มันจะไม่ใช่แบบนี้แล้วก็จะมีกล้อง Around View มาให้นะครับ นะคันนี้ไฟตัดหมอกนะครับเป็นดวงเล็กแบบนี้แล้วก็คันนี้มาพร้อมชุดแต่ง นะครับ มาพร้อมชุดแต่ง Freeform รอบคันนะครับ นะได้เป็นตัว เซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะครับ ตัวรถนะครับอย่างที่บอกไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะฮะตัวรถสวยๆเดิมๆนะครับ อ่ะเรามาดูนะฮะเส้นสายคมสันต่างๆนะครับ สวยๆเลยนะฮะไม่มีลักยงลักยิ้มนะครับนะในส่วนตัว ล้อยางนะครับยางจะเป็นยางดันล็อกนะครับ PT 3A นะครับ รุ่นนี้เลยนะฮะ ตัวยางจะเป็นไซส์265นะครับ นะฮะ50 R20 ล้อแม็กขอบ20นะฮะ นี่สี two-tone แบบนี้นะครับสวยๆนะครับ ยางคันนี้นะฮะเป็นยาง tubeless ปี 2022 นะครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับจะเป็นคอสปริงแดงแบบนี้นะฮะช่วงล่างจะเป็นช่วงล่าง Toyota นะครับ Sensing แล้วToyota System นะครับเป็นช่วงล่างแบบใหม่จะนุ่มกว่าเดิมนะครับนี่เลยนะฮะอ่ะ กระจกด้านหน้าก็เป็นกระจกหน้าที่เป็น Toyota แบบนี้นะครับ ด้านข้างนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้าที่เป็นสีดำนะฮะ นี่เลยมีไฟเลี้ยวนะครับมีในส่วนตัวกล้องมาให้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะจะมีนะครับ blind spot มาให้แล้วเห็นไหม blind spot จุดแจ้งเตือนมุมอับนะครับหลังคา black top นะครับหลังคา black top มีรูป rack มาให้เบ้าเปิดนะครับก็จะเป็นสีโครเมียมกุญแจ keyless แบบนี้นะฮะ นะตัวรถคือสีเสือต่างๆนะครับ สวยๆเลยเห็นไหมฮะ นี่อ่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ ภายในนะฮะเส้นสายตะคงตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ นะตะคงตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะฮะเดิมๆเห็นไหมฮะ ลูกค้านะ sealer ต่างๆเดิมๆเลยนะครับ แบบนี้นะฮะมี welcome light มาให้นะครับ วัสดุตรงนี้จะเป็นวัสดุพลาสติกนะฮะแล้วก็จะมี ambient light มาให้ตรงนี้นะครับผม นะกระจกไฟฟ้าออโต้สีบานเลยนะครับ ออโต้สีบานเลยนะครับอ่ะมาดู นะครับมีส่วนตัวด้านข้างนะครับ นี่เลยนะครับแผ่นเพจนะฮะจะย้ายจากห้องเครื่องมาอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะเป็นรถปลายปีนะฮะ22นะครับเป็นเดือน December นะครับนี่เลย ตัวเครื่องจะเป็น 1 GD นะครับ นะพลาสติกตรงนี้ยังไม่แกะเลยเห็นไหมมีพรม diamond cut มาให้นะครับ นะฮะแดชบอร์ดด้านหน้านะฮะจะเป็นวัสดุพลาสติกนะครับ กระจกเป็นแบบตัดแสงมาให้นะครับจอเพิ่มขนาดจากเดิมที่เป็น7นิ้วมาเป็น9นิ้วนะครับเป็น Apple CarPlay Android Auto นะครับมีในส่วน Around View กล้องมาให้เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนะครับ L Auto Wireless Charger มีมาให้นะครับ นี่ Wireless Charger มีมาให้นะครับ เลยในส่วนของตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบขั้นบันได6 speed มีโหมดการขี่ Eco Mode Normal Sport นะครับ มี cool box มาให้นะครับ ก็เอกสารต่างๆอยู่ครบนะฮะ ภายในค่อนข้างสวยนะครับเบาะเบอร์ต่างๆนะครับสวยๆเลย นะเห็นไหมนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับสวยๆเลยนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาดูมาทดลองขับกันได้เลยอ่ะ ด้านหลังนะครับ sealer ด้านหลังนะครับสวยๆแบบนี้ นะครับ welcome light เนี่ยมีสีบานเลยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโลโก้นะครับ นี่เลยนะฮะตัวตะคงตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะฮะได้เดิมนะฮะได้เดิมเลย นะครับ สวยเบาะแถวด้านหลังเนี่ยคือแบบแทบไม่มี นะฮะแทบไม่มีนี่เลยนะครับ แทบไม่มีแบบตำหนิไม่มีแตกลายงาเลยเห็นไหมนะครับ นี่นะฮะ นี่เลยนะครับ สวยๆนะฮะสามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะฮะเปิดทุกวันนะเวลา9โมงถึงโมงเย็นเพดานก็จะเป็นสีดำแบบนี้อ่ะ นะฮะช่วงลงแคสซงแคสซีนะฮะช่วงล่างสวยๆไฟท้าย LED นะครับนะฮะไฟเลี้ยวเป็นแบบ Sequence Light นะฮะเป็นแบบวิ่งแล้วก็โลโก้นะครับ Legender เป็นแบบใหม่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นชุดแต่งแบบนี้นะฮะสวยๆนะครับ ตัวนี้รถออกมาจาก Toyota Northern นะครับ นะ Toyota ภาคเหนือลำปางนะครับไฟท้าย นะฮะเป็นแบบนี้เห็นไหม ฝาท้ายไฟฟ้านะครับฝาท้ายไฟฟ้าเลยนะครับ ตัวนี้จริงๆอ่ะมันจะมี Kick Open มาให้นะครับนะผมไม่ได้ถือกุญแจมานะครับเป็น Kick Open มาให้แล้วก็หลังคา Black Top เนี่ยคือเดิมนะถ้าเป็นตัว TRD ก่อนหน้านี้มันจะเป็น สติกเกอร์แต่ตรงนี้นะครับอันนี้จะพ่นสีเลยนะครับพ่นสี จากโรงงานเลยนะครับในเล่มก็จะเป็นสีขาวดำนะครับตัวนงตัวน็อตต่างๆไม่มีขยับเลยนะครับเบาะด้านหลังก็จะถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner เลยนะครับตั้งแต่ตัวโฉมแรกยันปัจจุบันนะฮะที่เป็นเบาะแขวนด้านข้างแบบนี้ นะครับ 1,279,000นะฮะลูกค้านะครับสนใจนะฮะ อย่าคิดนานนะฮะมีคันเดียวด้วยนะฮะ Legender นะครับ คันนี้สวยคันนี้สวยดู ด้านบนนะฮะสวยๆเลยนะครับผม ฮะ มาดูด้านหน้าฝั่งคนขับนะครับ นะ นี่เห็นไหม Ambient Light สวยมาก นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่นะฮะเรือนไมล์นะครับ สวยนะเรือนไมล์สวยมาก นี่นะฮะเลขไมล์ 44,000 นะครับประวัติศูนย์เครื่องเสียงจะเป็น JBL นะฮะ เห็นไหมเครื่องเสียง JBL นี่นะฮะภายในภายเฟอร์ต่างๆนะครับสวยๆนะฮะนี่เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในก่อน นะมารีวิวด้านในก่อน นะครับ เรามาเริ่มที่นะครับพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านแบบนี้นะครับเป็นไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ไฟฟ้าคู่หน้าแบบนี้นะครับมี Paddle Shift มาให้นะครับ หนังก็คือสวยๆเลยนะครับ นะเรือนไมล์ก็นะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ เรือนไมล์นะครับก็ ตัวเข็มนะครับวัดรอบฝั่งซ้ายนะฮะฝั่งขวาจะเป็นเข็มความเร็วนะครับ นี้นะครับเข็มน้ำมันนะครับ นะฮะนี่ความร้อนนะครับก็เวลาเราจะเลื่อนดูต่างๆนะฮะสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมนะฮะคุณลูกค้า ค่าเฉลี่ยต่างๆนะครับก็จะมีบอกหมดเลยในนี้นะครับ นะล้อเวลาเราเลี้ยวนะครับมันก็จะเลี้ยวเหมือนกันเห็นไหม นะมันจะเลี้ยวบอกเลยนะครับ องศาภายนอก28องศานะครับ เนี่ยก็จะสามารถตั้งค่าอะไรต่างๆในนี้หมดนะครับเป็นตัว ล็อกความเร็วนะฮะแจ้งเตือนออกนอกเลนต่างๆนะครับ parking sensor นี่นะครับมันก็จะมีหมดด้านข้างเห็นไหม นะครับนะ cruise control นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนตัวหน้าจอนะครับ หน้าจอนะครับตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะมาหน้า home นะครับ นี่อันนี้หน้า home เขานะครับนะเข้ามานะครับ ก็จะมีบลูทูธวิทยุสั่งการด้วยเสียง Android Auto นะครับตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ เชื่อมต่อนะครับโทรศัพท์เข้าในจอนะฮะ USB ต่างๆนะครับข้อมูลรถนะครับอัตรากินน้ำมันต่อเที่ยวเราสามารถตั้งได้นะครับเราสามารถตั้งได้เลยนะครับอันนี้ไว้โทรศัพท์ iPod ดูรูปภาพเบราว์เซอร์ Miracast นะครับ อ่านเชื่อมต่ออันนี้ดูกล้อง360องศาเห็นไหมฮะก็จะมีนะครับ เนี่ยอันนี้มุม 3D จะเห็นแบบนี้ มีตัวเลือกให้3ตัวเลือกอันนี้ด้านหน้าด้านข้างนะครับ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่จริงตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ มันก็สามารถปิดต่างๆได้เลยนะครับตั้งค่าตัวเองก็ได้นะครับ นะ การแสดงผลต่างๆได้หมดนะครับ นะก็ลองเล่นดูนะลูกค้าลองเล่นดูได้เลย นะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับ สวยสวย นะครับ wireless charger นะฮะมี wireless charger กุญแจนะฮะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันหน่อยนะครับไปดูด้านหน้ากันหน่อยห้องเครื่องกันหน่อยว่าจะเป็นยังไง นะรถของเรานะฮะการันตี body โครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะลูกค้า นะไฟเลี้ยวแบบนี้เห็นไหม นี่นะครับ เนี่ยไฟเลี้ยวมันจะเป็นแบบวิ่งแบบนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันหน่อย ตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นตัวเครื่องนะครับ 2.8 204 แรงม้านะครับ นะน็อตต่างๆไม่มีขยับเห็นไหม นะครับน็อตต่างๆไม่มีขยับห้องเครื่องสวยๆนะฮะเครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยนะครับ คานงคานหน้าต่างๆนะครับได้เดิมหมด นะฮะได้เดิมหมดเลย เห็นไหมฮะลูกค้า สวยๆการันตีได้เลยนะฮะว่าได้ไปคุ้มแน่นอนนะฮะสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบ นะฮะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับก็สามารถติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ 084-384-8404 นะครับหรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้เข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยเปิดทุกวันนะครับเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ นะ All New Fortuner นะครับ 2.8 Legender นะครับขับ2 ออโต้ปี 2022.23 นะครับเลขไมล์เพียงนะครับ 40,000 กว่าโลเท่านั้นประวัติศูนย์นะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับมาไวไปไวด้วยนะครับใครที่สนใจนะฮะติดต่อมาได้เลย 084-384-8404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยก่อนจากกันนะครับคันนี้ค่าตัวเพียง 1,279,000 เท่านั้นเองเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับนะรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับนะก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมะอิสคาก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ